มันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่แบบนึงนะครับที่ผมเจอบ่อยๆว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องควักเงินจ่ายเพิ่มโดยไม่จำเป็นนั่นคือค่าใช้จ่ายแก้ไขงานตอนที่งานเสร็จแล้วงานก่อสร้างเนี่ยจะมีธรรมชาติอยู่อย่างหนึ่งนะครับนั่นคือถ้าแก้ไขตั้งแต่ต้นยิ่งแก้ไขเร็วเท่าไหร่ก็จะทำให้ต้นทุนในการแก้ไขน้อยถ้าแก้ไขตั้งแต่เพิ่งออกแบบเสร็จต้นทุนอาจจะเป็นแค่กระดาษแผ่นเดียวหมึกปริ้นอีกนิดหน่อยค่า revise แบบที่เราจ่ายเพิ่มให้ผู้ออกแบบนิดหน่อยแต่เมื่อเวลาผ่านไปผ่านไปผ่านไปเริ่มก่อผนังถ้าเราเพิ่งไปเห็นว่ามันใหญ่เกินไปเล็กเกินไปแล้วต้องการจะเอาผนังอันนั้นออกจากการแก้แบบในกระดาษก็จะกลายเป็นเราต้องทุบผนังออกหนึ่งแผงแล้วสร้างใหม่หนึ่งแผงนั่นหมายถึงต้นทุนของผนังเพิ่มขึ้นหนึ่งเท่าถ้าช้ากว่านั้นถ้างานระบบเดินแล้วเสร็จแล้วด้วยแล้วเราเพิ่งไปเห็นหรือเราเห็นตั้งนานแล้วแต่ว่าเราทิ้งระยะเอาไว้ไม่ยอมแก้โดยทันทีมันก็จะทำให้เราต้องเสียค่าแก้ไขคือทั้งผนังและงานระบบยิ่งเราปล่อยให้นานกว่านั้นไปอีกติดเฟอร์นิเจอร์ติดครุภัณฑ์ติดสุขภัณฑ์แล้วเสร็จแล้วแล้วเราเพิ่งตัดสินใจตอนหลังสุดว่าเฮ้ยมันใหญ่เกินไปมันไม่ได้ฟังก์ชันมันใช้งานจริงไม่ได้แล้วเราค่อยไปแก้นั่นก็ยิ่งทำให้เราเสียเวลาเสียต้นทุนค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนั่นก็อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งด้วยที่ทำให้งานบริเวณใกล้เคียงที่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในตัวบ้านเดียวกันเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าช้ำได้เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างบ้านผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูหน้างานบ่อยๆพยายามคิดตามนะครับว่าช่างกำลังทำอะไรเปิดแบบดูประกอบถ้าไม่เข้าใจก็ถามช่างถามผู้คุมงานถามผู้รับเหมาหน้างานนะครับว่าตอนจบจะเป็นยังไงพยายามวาดภาพในหัวให้ชัดที่สุดแล้วลองจำลองว่าภาพในหัวนั้นตรงกับที่เราต้องการที่เราจะใช้งานจริงๆหรือเปล่ายิ่งเราพบเร็วเท่าไหร่ว่าพื้นที่นั้นๆหรือส่วนนั้นๆของบ้านที่กำลังก่อสร้างอยู่เนี่ยมันไม่สามารถใช้งานจริงๆได้หรือมันไม่น่าจะใช้งานจริงๆได้ในอนาคตเราก็จะได้สามารถปรับแก้ได้ทันทีและเร็วที่สุดอย่างที่บอกว่าการปรับแก้ยิ่งเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งเสียค่าใช้จ่ายในการแก้ไขเนี่ยน้อยลงเท่านั้นผมหวังว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูที่หน้างานดูแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับแบบกับสิ่งที่ช่างเขากำลังทำว่ามันจะตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่าผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะช่วยใครหลายๆคนให้ขยันไปดูหน้างานมากขึ้นเพื่อที่จะได้ลดผลกระทบในงานที่จะต้องไปแก้ไขงานที่ปลายงานเนี่ยให้มันน้อยลงเพื่อลดต้นทุนค่าก่อสร้างนะครับทั้งนี้ถ้าไม่อยากก่อสร้างแบบปวดกบาลเรามีคอร์สสร้างบ้านแบบไม่ปวดกบาลอยู่นะครับลองเข้าไปดูในช็อปได้มีความสุขกับงานก่อสร้างครับแล้วพบกัน